สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะปูพาทุกคนนะคะมาแยกบอนสีต้นนี้กันค่ะ Splash of Wine นะคะ เห็นมีหลายต้นเลยนะคะอยู่ในเนี้ย กอนี้นะคะเดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะมาแยกนะคะแยกหน่อนะคะไม่ไม่ได้ผ่าหัวนะคะทุกคนเพราะว่าปูอยากจะได้ต้นใหญ่ๆนะคะ ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าถ้าหัวใหญ่เกินนะคะก็อาจจะ ตัดนะคะตัดหัวตัดจอมนะคะแต่ว่าอันไหนที่หัวเล็กๆเราก็จะไม่ทำอะไรเขานะคะให้เขาอยู่กับ ต้นเขาไปเรื่อยๆนะคะสวยมากๆเลยค่ะดูยังไงก็สวยนะคะต้นเนี้ย นี่โอเคเดี๋ยวเราไปทำการรื้อกันเลยนะคะ ขุดเขาออกจากดินก่อนนะคะทุกคน งัดก่อนนะคะ ใส่ถุงมือนะคะนี่ค่ะ งัดเลยนะคะ นี่รากเดินดีมากๆเลยนะคะ อายุประมาณ สองสาม เดือนนะคะตัวเนี้ย นี่ รากแน่นมากๆนะคะ นี่ นี่ค่ะได้ออกมาแล้วนะคะ สวยจังเลยนะคะต้นเนี้ยสวยๆนะคะ ดูยังไงก็สวยนะคะ ชอบมากเลยค่ะต้นเนี้ย โอ้หัวเขาเหมือน จะ ไอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะเน่านะคะ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าจะยังไงนะคะ เดี๋ยวปูขอเอา อันนี้นะคะ ไป ล้างก่อนนะคะทุกคน ขอไปล้างก่อน นี่ค่ะได้มาแล้วนะคะ ล้างรากเสร็จแล้วนะคะ หัวใหญ่มากๆเลยนะคะแต่ว่าหัวเขาอะจะแบนนะคะทุกคนเนี่ย หัวเขาแบนแล้วก็เกิดการเน่าด้วยนะคะเนี่ย เน่าด้วยเพราะว่าเราไม่ทำการผ่านะคะ มันก็เลยจะทำให้เขาเนี่ยเน่านะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะแยกต้นออกจากกันนะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาทำการ แคะกันเลยนะคะ นี่ต้นนี้ไม่ต้องไม่ต้องทำการผ่าก็ได้เนี่ย คือหัวเขา จะเน่าแล้วแล้วก็ เนี่ยก็ได้แล้วเนี่ยหัวหนึ่งนะคะอู้หัวใหญ่นะเนี่ย นะคะนี่ สวยด้วยนะคะนี่ค่ะ มีหัวแล้วด้วยนะคะ นี่ สวยเดี๋ยวเอาปลูกนะคะ ก็จะเอาปลูกไว้แถวๆเนี้ยนะคะเอาปลูกไว้ตรงนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวเราแคะก่อน มีเขี้ยวด้วยนะคะเนี่ย เขี้ยวเยอะเลย นี่เดี๋ยวเราผ่ายแบบนี้ อันนี้ติดมาสองต้น นะคะ สวยจังเลย ชอบชอบมากเลยค่ะต้นเนี้ย เขาดูสวยดูน่ารักนะคะ บอกไม่ถูกนะคะ นี่ นี่ ได้มาแล้วนะคะ ต้นใหญ่ๆนะคะ ต้นเล็กๆแบบนี้เราก็จะ เอาปลูกแล้วก็เอาไว้รอขายนะคะ ส่วนต้นใหญ่ๆนี้นะคะ เราก็จะเก็บไว้เป็นตั้งแม่นะคะ ช่วงนี้ฝนตกนะคะ ฝนตกบ่อย ปูก็จะแยกบอนสีนะคะ ปลูกนะคะ เขาจะฟื้นตัวเร็วนะคะ ทุกคน นี่ แคะออกมาแล้วนะคะเนี่ยต้นใหญ่สีหวานหวาน ได้สามต้นแล้ว นะคะ แล้วก็มีนี่อีก เขี้ยวเยอะมากนะคะ แล้วก็หัวนี้นะคะ หัวนี้ปูก็จะเอาปลูกไว้เหมือนเดิมนะคะ ปลูกไว้ที่เดิมนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะออกมาอีกประมาณเยอะเลยเนี่ย ห้าหก ห้าหกต้นนะคะ เนี่ย ก็อันนี้ก็แยกนะคะ เราจะทำการแยกต้นเล็กๆออกนะคะ เพื่อเอาไว้จำหน่ายนะคะ แล้วก็ต้นโตๆเก็บไว้ตั้งแม่นะคะ เพราะว่าวันนี้เหมือนจะมีลูกค้าสั่งต้นแม่ด้วยนะคะ สั่งต้นแม่ต้นหนึ่ง มีแต่คนอยากได้ต้นแม่พันธุ์นะคะ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องแยกนะคะ โอเค ทีนี้ต้นแม่พันธุ์เนี่ยได้สี่ต้นนะทุกคนนะ ปลูกได้สี่ต้น เราก็ทำการปลูกเลยนะคะ ปลูกตรงนี้เลยนะคะ นี่ วิธีการปลูกก็ใช้ดินเดิมนะคะ ใช้ดินเดิมปลูก มีอยู่สี่ต้นนะคะ ก็จัดไปเลยสี่ต้นนะคะ เรียงเลยนะคะ นี่ เอาไว้สุดก่อนนะคะ สุดทางก่อน ช่วงนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าฝนตกบ่อยนะคะ เขาก็จะฟื้นตัวเร็วนะคะ แดดไม่ค่อยแรงนะคะ นี่ ได้หนึ่งแล้ว ต้นที่สองนะคะ ปูชอบต้น Splash of Wine เป็นพิเศษเลยค่ะ เพราะว่าเขาสวย เขาสวยเขา มีเสน่ห์นะคะ น่าดึงดูดนะคะ นี่ เราก็หย่อนรากเขาเข้าไปลึกๆนะคะ แล้วก็เอาหัวไว้ตื้นๆนะคะ เวลาปลูก นี่ ตัวนี้ ตัวสุดท้ายนะคะ พวกนี้ก็เอาไว้ เก็บลูกหลานอีกนะคะ ปูอยากทำให้แบบเป็นฟอร์มกอใหญ่ๆนะคะ อยากให้เขาสวยๆ นี่ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะทุกคน เรียบร้อย นี่ค่ะ พาดู สวยงามเลยนะคะ เดี๋ยว ปูจะมาอัปเดตให้ดูอีกนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าเขาโตแล้วมีลูกมีหลาน อีกสักเดือนสองเดือนนะคะ เขาก็จะเต็มเต็มกระถางได้เลยค่ะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ปูด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ